สวัสดีครับพบกับช่อง wangyai news ช่องสาระความบันเทิงของคนแวงใหญ่วันนี้ผมได้มีโอกาสมาอยู่ที่วัดโนนสัมพันธ์บ้านโนนเก่าน้อยนะครับวันนี้ผมติดตามคณะของท่านนายอำเภอนะครับท่านกรุงนามสง่านะครับผมวันนี้นะครับทางอำเภอเราได้มารับมอบกล่องปันสุขจากท่านพระครูสุมนจันทร์สารคุณนะครับเป็นเจ้าคณะตำบลของตำบลคอนฉิมนะครับผมก็ทางท่านเจ้าคณะนะครับได้มี เมตตานะครับมอบกล่องปันสุขให้เพื่อที่จะไปไว้ วัดในเขตตำบลคอนฉิมทุกวัดนะครับ วัตถุประสงค์ของท่านก็คือว่าจะให้กล่องปันสุขตัวนี้นะครับเป็นที่รับบริจาคนะครับสิ่งของข้าวของเครื่องใช้ข้าวสารอาหารแห้งจากคนที่มาทำบุญในวัด พอของพวกนี้ได้เยอะแล้วนะครับทางเจ้าอาวาสแต่ละวัดก็จะมอบต่อให้กับผู้นำชุมชนไม่ว่าจะเป็น กำนันผู้ใหญ่บ้านต่างๆนะครับไปมอบต่อให้กับ ประชาชนผู้ยากไร้นะครับ เพื่อที่สานต่อแล้วก็ขับเคลื่อนโครงการศจพนะครับผมของจังหวัดขอนแก่นนะครับเดี๋ยวยังไงซะเดี๋ยวเราไปดูกันแล้วกันนะครับว่าพิธีมอบเป็นยังไงบ้างนะครับเห็นว่าท่านนายอำเภอมาถึงแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศการรับมอบกล่องปันสุขกันนะครับผมไปครับ ทางนู้นครับ ก็ตอนนี้ก็จะเป็นพิธีมอบนะครับผมก็ทางท่านเจ้าคณะตำบลจะมอบให้ท่านนายอำเภอนะครับแล้วก็เดี๋ยวท่านนายอำเภอก็จะมอบต่อให้กับผู้ใหญ่บ้านแต่ละบ้านเอาไปไว้ที่วัด ของหมู่บ้านของตัวเองนะครับ ก็ตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นการได้รับการอนุเคราะห์จากท่านเจ้าคณะตำบล ตำบลคอนฉิมนะครับผมท่านพระครูสุมนจันทร์สารคุณนะครับผมเป็น มอบแต่ละกล่องก็จะเป็นมูลค่าอยู่ประมาณ สามพัน บาทนะครับผมอันนี้ก็คงต้องขออนุโมทนาบุญกับท่านด้วยนะครับเนี่ยก็ข้างหลังนี่ก็ตอนนี้กำลังจะเริ่มเอา ของที่ได้รับมาลงแต่ละกล่องนะครับผมแล้วก็หลังจากนี้กล่องตรงนี้ก็จะไปอยู่แต่ละวัด ในตำบลคอนฉิมนะครับ ทั้งหมดแปดวัดนะครับ ก็เดี๋ยวถ้าได้ของเต็มเมื่อไหร่ก็จะเอาไปให้กับประชาชนผู้ยากไร้ต่อไปนะครับ ตอนนี้ภารกิจตรงนี้การรับมอบของประสุขเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมเราก็ตอนนี้ท่านนายอำเภอกำลังจะไปเยี่ยม พี่น้องผู้ยากไร้นะครับไปตามไปครับเดี๋ยวไม่ทันท่านนายอำเภอ ตอนนี้เราก็มาถึงจุดแรกนะครับเป็นบ้านของนายสมปองศรีจันทึกเป็นพี่น้องบ้านโนนเก้าน้อยหมู่แปด
พากันไปว่านี่คุณพ่อวะเนี่ย คุณพ่ออยู่ไหน พ่ออยู่ไหน
ว่ามาเลี้ยงวัวหายแล้วเพราะว่าหมอนัดเขาคีโมสามเทีย
หายแล้ว
เนี่ยก็เลยมาอยู่บ้านมันเป็นเบาหวานแห้งแล้วเลยสุดลงกัน
ถ้าปล่อยให้ทรุดไปกว่านี้มันก็รักษาตัวยากแต่ว่าในช่วงนี้
คุณพ่อมารับไป
สน โคกหนองนาพจ สำนักงานเกษตร นี่ของผู้ใดนอนนี่ถุงหนึ่งที่บ้านเด็ก
ตอนนี้เราก็มาถึงที่บ้านดอนโจดนะครับหมู่หกนะครับมาเยี่ยม บ้านพ่ออัศจรรย์บุญทันนะครับ ก็บ้านแกก็ จะอยู่ห่างไกลกับผู้คนพอสมควรนะครับแกมาอยู่ตรง ทุ่งนาเนาะ
สิ่งที่เราต้องทำไงก็ต้องต้องวางแผนไงคือตอนนี้ตรงแปลงเนี้ยมันต้องมีน้ำนะครับถ้ามันไม่มีน้ำเนี่ยมันทำอะไรไม่ได้แต่ถ้ามีน้ำปุ๊บเนี่ยมันปลูกอะไรก็ได้นะครับ พื้นที่หนึ่งไร่เนี่ยนะครับสามารถที่จะสร้างรายได้เนี่ยมหาศาลมาก มันมีตากับยายอยู่ที่หน้าที่ว่าการอำเภอโคกโพชัยดินแห้งอย่างนี้เลยครับ แต่เขาปลูกตลอดปีเลยครับแล้วเขาก็ขายได้ตลอดปี
ไร่ละหนึ่งล้านเหมือนกัน
ใช่ครับได้จริงๆอย่างเงี้ยเนี่ยได้แข็งแรงด้วย
เอาไร่ละหนึ่งแสนพอของเรา
ลงปูให้
เอาไปอาบ
ลมแห้งๆอยู่บ่ได้
แห้งกับบ่เหลือ
มันลงเดียวนะ
ค่ะอยู่ผู้เดียว
ลงอย่างนี้ผมตกอย่างว่าเป็นคนเดียว
ก็ก็ก็ซ่อมอีกหน่อยซ่อมตัวเนี้ยฝาเนี่ย
เบิ่ง
วันนี้ท่านนายอำเภอเพิ่นมายามนี่นายอำเภอนี่นี่
เงินที่เป็นสิทธิ์ของเราอ่ะไปอยู่กับอีกไอ้หนึ่งเราที่มีข้อมูลมาที่นี่
แม่นครับ
แล้วตัวเองก็ไม่ได้ใช้เงินไม่อยากใช้เงินเป็นอย่างกันกับพ่อใหญ่เรา
ก็เป็นจ้าแต่ว่าเรามาอยู่นี่แล้ว
พี่น้องบ้าน
เอาแล้วแล้วที่นี่ของผู้ใด
ที่เป็นของแม่
แม่
คือคือยังสี่ปัญหาเดี๋ยวนี้ผมที่อยากสรุป คือเราสิได้เบี้ยอยู่สองเบี้ย
มาเขาหกทั้งพี่แล้วค่ะ
คือเบี้ยผู้สูงอายุกับเบี้ยคนพิการ แต่ว่า
เขาหกทั้งพี่
คนที่รับเบี้ยไปนี่คล้ายๆว่าเพิ่นมีอันจะกินแล้วเพิ่นก็บ่ค่อยดูแลเรานี่แหละ
เอาก็อยู่ที่ระบบของท่านในตอนจ่าย
ผมยัง
ได้มือละอะไรก็สามร้อยครับครับร้อยห้าสิบเนาะโอเคโอเคทำงานโอเคตกใจก็ตกเกณฑ์จปฐก็คือถ้าคำนวณดูแล้วก็จะได้
ดีละมีลูกร่วมกันมันก็ถือว่าเป็น ไอ้โซ่ซ่องคล้องใจกันไป
มันมันมีงัวหลวงอยู่เต้าอยู่บ่ ตัวแรกสิให้ตัวเป็นคนเอา ตัวที่สองขึ้นหลวง ตัวที่สามตัวเป็นคนเอา
จับได้ก็สลับ
ตัวที่สี่เป็นของหลวงสลับกันไปสลับกันมา
ให้เลยก็ได้
อันนี้เป็นกรณีพิเศษ
อันนี้เป็นกรณีพิเศษเพิ่นเลยสิให้ตัวบ่ต้องจับฉลากยาก
ต่อไปเราจะ เดินทางต่อไปที่บ้านโคกสว่างนะครับหมู่เจ็ดนะครับ บ้านของแม่บุญโอม เนี่ยบุญโอม ทองมามนะครับ เส้นทางก็ไปค่อนข้างจะ ลำบากนิดหนึ่งนะครับถ้าฝนตกนี่ก็ ผมจะไปเส้นนี้ไม่ได้ อันนี้ก็เดี๋ยวเราจะไปอีกหมู่บ้านหนึ่งนะครับเราถ่ายให้ท่านได้เห็นสภาพการเดินทางของ ทีมศจพอำเภอแวงใหญ่
ลูกสาวอยู่กรุงเทพ
ผู้น้อยวะลูกสาว
ผู้น้อยจ้ะ
มีครอบครัวแล้ว
ครอบครัวแล้วเขาก็บ่ส่งให้หลายเดือนเลย
เขาเขามีภาระของเขา
สองปีสามปี
เขามีภาระเนาะ เอาให้มันดีคุณภาพชีวิตให้มันดีขึ้นกว่าเก่าอันนี้ถือว่าผมไปเยี่ยมนี่ ลำบากคนนี้ก็มี ของเขาสามารถเนี่ยต่อ ว่าพัฒนาได้ต่อยอดต่ออย่างไรให้มันดี
บ้านซื้อขายกัน
ถามรายได้ก่อน รายลุงรายได้อะไรถ้าจะช่วยตัวเองได้มันก็แล้วทีนี้มันตกเย็นอะไร
มันเป็นนั่นในปั๊มยวนในปั๊มพี่ที่แม่ใหญ่
อ๋อวันละสามร้อยก็ก็ได้เท่านั้นเนาะ วันละสามร้อยทีนี้ทำทุกวันไหมครับ อ่าหยุดหนึ่งวัน ก็ประมาณเดือนละเก้าพัน เดือนละเก้าพันก็มาเจือจานในในครอบครัวนี้
ก็ ตอนนี้เดี๋ยวเราเข้าไปดูสภาพความเป็นอยู่ของยายนะครับแกอยู่กับหลานหลายคนนะครับไปดูสภาพเป็นอยู่ข้างในว่ามันเป็นยังไง
บ้านมันจะ
หลังจากที่เราตะเวนไปมาหลายหมู่บ้านนะครับผมก็ตรงตรงนี้ก็จะเป็นจุดสุดท้ายที่ เราออกมาติดตามขับเคลื่อนศจพของอำเภอเรานะครับนายออพอดีผมอยากให้นายช่วยสรุป สั้นๆว่าวันนี้ที่เราไปเจอมา เป็นยังไงบ้างครับนาย
ก็วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งครับที่ได้มีโอกาสได้ลงพื้นที่ตำบลคอนฉิมนะครับก็ถือว่า น่าจะเป็นต้นแบบได้นะครับในอีกสี่ตำบลที่เหลือในส่วนนี้ก็ เมื่อเช้านี้ไปที่วัด ของหมู่แปดนะฮะซึ่งท่าน มีมี โครงการดีๆคือกล่องปันสุขนะครับถือว่าเป็น ไอเดียอีกไอเดียหนึ่งที่จะช่วยเติมเต็มในการที่จะช่วยแก้ปัญหาขจัดความยากจนเราจะ จ่ายแจกไปที่วัดทั้งแปดวัดในเขตตำบลคอนฉิมของเราครับเพื่อให้พี่น้องที่เป็นสาธุชนนะครับได้มีโอกาสได้ทำบุญโดยผ่านทางกระบวนการของ ทางศาสนาเรานะในส่วนที่จะได้มาเติมเต็มได้แบ่งปันในส่วนที่เหลือนะครับเอามาให้กับคนที่ทุกข์ยากลำบากกว่าในส่วนนี้ก็ได้มอบให้กับผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่นะครับทั้งเก้าหมู่บ้านเราได้ไปขับเคลื่อนต่อในส่วนของกล่องปันสุขนะครับวันนี้ ไปมาหกครัวเรือนนะครับในส่วนนี้ก็ไปพบเจอในส่วนที่เป็นคนที่ถือว่าตกเกณฑ์จปฐของท่านพนักงานนะครับอายุ สี่สิบสี่ สี่สิบห้า ปีมีปัญหาเรื่องสุขภาพ โรคภัยไข้เจ็บนะครับก็ท้อแท้สิ้นหวังกับชีวิตนะครับไม่ไม่เอาอะไรแล้วไม่รักษาตัวผมก็ได้ไปเชิญชวน ชักชวนกับท่านนายกชัยวัฒน์ดอกไม้งามท่านธนาการท่านปรวัตรนะครับท่านผอ.โต๊ะนี่ก็ ให้ข้อคิดให้หลักคิดว่า เราอายุยังไม่มากสี่สิบสี่ สี่สิบห้านี่ก็สามารถที่จะมีพลังกลับมาได้นะครับสามารถจะไปรักษาตัวได้เขาป่วยเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองในส่วนอีกรายหนึ่งครับจะเรียนว่า เป็นคนหนุ่มเหมือนกันนะครับก็อยู่หัวไร่ไปนานะครับมีที่ดินประมาณของตัวเองสักประมาณไร่หนึ่งนะครับก็ตรงนี้ก็ถือว่ามีไม่มีโรคภัยไข้เจ็บขยันขันแข็งนะครับแต่ก็มีปัญหาว่าโอกาสนะครับขาดทุนทรัพย์ในส่วนนี้ก็ฝากทาง ท้องถิ่นได้ช่วยดูเรื่องการส่งเสริมอาชีพสามารถที่จะ พัฒนาได้รายนี้นะครับสามารถที่จะต่อต่อยอดหรือว่าที่จะให้เขากลับมาได้เขาชื่ออัศจรรย์ผมก็เลยให้ข้อคิดว่าคุณอัศจรรย์อาจจะเป็นคนมหัศจรรย์กลับมา พลิกชีวิตนะครับอีก สี่ครอบครัว นะครับก็มีปัญหาเรื่องรายได้รายในหารนี่ยิ่งลำบากเขาสื่อสารกับพวกเราก็ไม่ค่อยถนัดดีนะครับไม่ได้พูดคุยพูดจากันก็จะไม่เข้าเข้าใจเท่าไหร่นะครับก็ ตัวจริงๆไปเป็นคนของหมู่หมู่เก้าแต่ไปอยู่อาศัยอยู่หมู่หกมีถิ่นที่อยู่คือก็เพื่อนบ้านได้สงเคราะห์ในส่วนนี้รายได้ที่ได้มาจากทางองค์การบริหารส่วนตำบลคอนฉิมได้สงเคราะห์ คือจะมีเงิน ผู้พิการแล้วก็ผู้สูงอายุรวมแล้วก็ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาทในส่วนนี้ก็มีปัญหาเรื่องการที่จะไปรับเงินรับทองนี่ก็ฝากท่านนายกชัยวัฒน์ได้แก้ปัญหาในส่วนว่าเราจะจัดการกับเงินรายได้เขาเพียงเท่านี้ยังไงในส่วนให้มัน มีความเป็นธรรมนะครับรายนี้ที่มาอยู่ตรงนี้ก็ของคุณยายเหรียญนะครับก็มีปัญหาเรื่อง เอ่อ หลานของเขาเป็นวัยหนุ่มวัยสาวนะครับก็อาจจะมีปัญหาเรื่องว่าที่หลับนอนนะครับตอน รับตานะครับของผู้ปกครองอะไรต่างๆก็สองคนคนหนึ่ง อายุสิบห้าอีกคนหนึ่งมสามอีกคนหนึ่งก็จะ เป็นเด็กผู้หญิงกำลังเข้าสู่วัยรุ่นนะครับก็อยู่ปห้าพอ สิบสอง สิบสามก็จะเป็นสาวนะครับก็เป็นห่วงเรื่องเรื่องพัฒนาการทางร่างกายพอนี่ก็จะ อาจจะให้ทางท้องถิ่นได้มาดูเรื่องการกั้นห้องตำบลของเราที่ลำบากจริงคงจะจะหมดแล้วในส่วนทั้งเก้าหมู่บ้านในส่วนนี้ก็คงจะไปที่ตำบลอื่นในส่วนที่เหลือผมไปเยี่ยมมาแล้วก็มีตำบล wangyai ตำบลคอนฉิมนี่เป็นวันที่สองนะครับก็ขอบคุณทุกภาคส่วนครับทั้งท่านผอ.อพสตคอนฉิมท่านนายกชัยวัฒน์ดอกไม้งามท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบล คอนฉิมนะครับทราบมาว่าท่านตั้ง งบประมาณที่จะช่วยเหลือขับเคลื่อนนโยบายของรัฐบาลวาระของจังหวัดนะครับท่านพนักงานที่ซึ่งเป็น เลขานุการนะครับในส่วนที่จะช่วยกันขับเคลื่อนให้พี่น้องของเราหลุดพ้นจากความยากจนให้ แวงใหญ่เรานี่ ไม่มีคนจนนะไม่มีคนตกเกณฑ์จปสก็ ต้องพึ่งพาอาศัยท่านผู้นำผู้ปกครองท้องที่ทั้งเก้าหมู่บ้านหรือทั้งอำเภอของเรามาช่วยกันขับเคลื่อนนะครับถือว่าถ้าประสบความสำเร็จหรือ คนยากคนจนลดลงหรือเขามีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นก็ถือว่าเป็นผลงานในยุคสมัยพวกเราได้ทำหน้าที่ในฐานะผมเป็นนายอำเภอในยุคของผมเองนะครับก็ถือว่าเป็น ส่วนหนึ่งในการที่จะช่วยกันนะครับก็คงจะ นำเรียนข้อมูลเพียง เท่านี้ครับบอกให้สั้นๆแต่ก็ยาวเหมือนเดิม
พอดีเราไปมาหลายบ้านแล้วนะครับ ผมก็เห็นจะมีเกี่ยวกับเรื่องอาชีพครับท่านพัฒนาการครับทางพัฒนาการเห็นว่ายังไงบ้างนะครับผม
ครับในส่วนของโครงการนี้นะครับเป็นโครงการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน นะครับชื่อเต็มเนาะ ในส่วนของการแก้ไขปัญหาเนี่ยเราไม่ได้เราไม่ได้ดูที่มิติเรื่องรายได้อย่างเดียว นะครับมันจะมีมิติเรื่องรายได้เรื่องสุขภาพเรื่องการศึกษาเรื่องความเป็นอยู่แล้วก็การเข้าถึงบริการภาครัฐนะครับซึ่งในส่วนของอำเภอแวงใหญ่เราเนี่ยมีครัวเรือนที่ประสบปัญหาต่างๆเหล่านี้ทั้งสิ้นเนี่ยสามร้อยกว่าครัวเรือนนะครับแต่ที่ปัญหาหนักๆก็จะมีตำบลละประมาณ หกเจ็ด ครัวเรือนนะครับทีนี้ในส่วนของที่เราจะเห็นชัดเจนที่เราจะต้องรีบแก้ไขนะครับก็คือในเรื่องของ เรื่องรายได้และก็เรื่องของสุขภาพนะครับทีนี้ในส่วนของเรื่องของรายได้เนี่ยนะครับ เท่าที่เราดูบางครัวเรือนที่เราเข้าไปดูเนี่ยก็สามารถที่จะ พัฒนาได้นะครับก็เสริมในเรื่องของอาชีพได้นะครับแต่บางครัวเรือนก็ไม่ได้นะครับก็คือต้องเป็นเรื่องของการสงเคราะห์ไปนะครับในเรื่องของครัวเรือนที่สามารถที่จะเสริมได้บางทีอาจจะเสริมได้ไม่มากแต่ว่าการที่ไม่มากเนี่ยเราก็คือได้ช่วยนะครับทำให้ความเป็นอยู่ของเขาเนี่ยลดความลำบากลงไปแล้วก็อาจจะมีชีวิตที่ดีขึ้น ตัวอย่างเช่นครัวเรือนเนี้ยนะครับครัวเรือนของยายกองเหรียญเนี่ยนะครับมี มีคนที่เป็นหลักในเรื่องของการหารายได้อยู่คนเดียวก็คือลูกสาวของยายกองเหรียญซึ่งก็จะมีรายได้ประมาณเดือนละ เก้าพัน บาทใน เก้าพัน เนี่ยนะครับในในในเดือนเดียวเนี่ยคูณสิบสองหารด้วยห้านะครับพอมาหารห้ามันไม่ถึง สี่หมื่น นะครับก็คือถ้าต่ำกว่า สี่หมื่น เนี่ยก็คือเป็นครัวเรือนยากจนใช่ไหมครับถ้าหากว่าครัวเรือนนั้นมีไร่มีนามีอาชีพอื่นมันก็จะสามารถที่จะขยับในเรื่องของรายได้ขึ้นมาได้แต่อย่างครัวเรือนเนี้ยนะครับสิ่งที่เราจะต้องทำได้คือเรื่องของการลดรายจ่าย การลดรายจ่ายนะครับก็คือในเรื่องของการที่จะต้องมีการปลูกผัก นะครับปลูกผักสวนครัวนะครับเพราะว่าในส่วนของท่านปลัดกระทรวงกระทรวงมหาดไทยเนี่ยก็มีการส่งเสริมการปลูกพืชผักสวนครัว นะครับ บ้านนี้มีรักปลูกผักกินเองเนี่ยนะครับก็เป็นโครงการที่สำคัญของกระทรวงมหาดไทยอยู่แล้วนะครับซึ่งหน่วยงานทุกหน่วยงานก็คงจะต้องร่วมมือกันเพื่อในเรื่องของการเลี้ยงไก่นะครับเลี้ยงไก่พันไข่อย่างเงี้ยนะครับการเลี้ยงไก่ก็ต้องดูในส่วนของความเหมาะสมของแต่ละครัวเรือนเพราะว่าการเลี้ยงไก่เนี่ย มันจะมีในเรื่องของอาหารของไก่ด้วยนะครับถ้าเลี้ยงเยอะมันก็จะเป็นภาระเรื่องของอาหารนะครับถ้าเราจะเลี้ยงเพื่อในเรื่องของการลดรายจ่ายเพื่อการบริโภคมันก็จะจะไม่มากอาจจะ สี่ห้า ตัว นะครับสี่ห้าตัวเนี้ยมันเป็นอาหารได้ทุกวันเลยนะครับอย่างน้อยที่สุดเนี่ยตอนนี้ยายก็สบายใจขึ้นมาเยอะนะครับคนในสมาชิกคนนึงก็สบายใจขึ้นมาเยอะมองเห็นทางนะครับก็ก็มีเสริมครับขอบคุณครับ
ก็เดี๋ยวสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวขอสัมภาษณ์ท่านนายกแป๊บหนึ่งนะครับว่า พอดีครับท่านนายกครับพอดีอย่างนี้ครับทางอบตเรามีแนวทางที่จะช่วยเหลือพี่น้องที่ยากจนยากไร้ยังไงบ้างครับ
องค์การบริหารส่วนตำบลคอนฉิมนะครับผมชัยวัฒน์ดอกไม้งามนะครับพร้อมทีมบริหารนะครับ ก็ได้เล็งเห็นความจำเป็นสำคัญที่จะต้องมาช่วยดูแลพี่น้อง ที่ตกเกณฑ์นะครับของจปทนะครับจากการลงพื้นที่ในหลายๆ จุดในหลายหมู่บ้านนะครับ ก็ได้ไปกับท่านนายอำเภอทุก ทุกจุดนะครับซึ่งก็เล็งเห็นว่าการช่วยเหลือนะครับตรงนี้ส่วนหนึ่งก็ต้องมาจากทางองค์การบริหารส่วนตำบลคอนฉิมนะครับเรื่องงบประมาณนะครับก็ได้ประสานกับทาง หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับว่า <coughs> เราจะตั้งงบประมาณยังไงที่จะสามารถช่วยเหลือกับพี่น้องที่ประสบรายได้ไม่ไม่พอต่อการครองชีพนะครับไม่ว่าจะเป็นด้าน ครัวเรือนที่ไม่ปลอดภัยนะครับที่อยู่อาศัยไม่ปลอดภัย หรือว่า <coughs> การส่งเสริมอาชีพนะครับการพัฒนาอาชีพให้มีรายได้ผ่านเกณฑ์ที่ตั้งไว้นะครับซึ่งหลายๆภาคส่วนนะครับก็ได้มาร่วมกันอย่างนี้นะครับถึงแม้ว่างบจากส่วนท้องถิ่นจะมีน้อยนะครับแต่ว่าด้วยความมุ่งมั่นของท่านนายอำเภอนะครับและก็ทุกภาคส่วนที่ดูแลอยู่ตรงนี้เนี่ยก็จะมีในส่วนของการระดมทุนนะครับระดมทุน การปลุกเสกเหรียญนะครับเป็นของวัตถุมงคลนะครับหรือว่าการจัด กีฬาหรือว่าผ้าป่าอะไรสักอย่างที่จะมาส่งเสริมของอบตนะครับซึ่งตรงนี้นะครับทางอบตก็ยินดีนะครับที่จะตั้งงบประมาณไว้ตาม ตามกรอบที่ที่มีอยู่นะครับแล้วก็จะสนับสนุนเต็มที่นะครับเรื่องอื่นๆนะครับโดยเฉพาะ <coughs> ให้ผ่านเกณฑ์ของคอนฉิมนะครับในยุคสมัยที่ผมดำรงตำแหน่งอยู่แล้วก็ท่านนายอำเภอดูแลอยู่นะครับแล้วก็หลายๆท่านที่ทำงานร่วมกันก็ถือว่าเป็นบุญร่วมกันนะครับ คือหลังจากนี้ไปนะครับผมว่าเราได้ดูพื้นที่จริงแล้วได้ลงพื้นที่แล้วทุกจุดทุกหมู่นะครับผมว่าก็คงไม่เกินกำลังของ ทุกๆฝ่ายนะครับขอบคุณมากครับ
ก็วันนี้เราก็เป็นจุดสุดท้ายแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาร่วมงานกันในวันนี้นะครับผมแล้วก็ ฝากขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับที่กดไลค์กดติดตามให้แล้วนะครับผมสำหรับท่านไหนที่ยังไม่ได้กดไลค์กดติดตามให้กับ ช่องของเรานะครับขอความกรุณากดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมเจอกันใหม่ที่หน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ต้องขอกล่าวว่าขอบคุณครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ